บักพริกเยอรมันพี่น้อง หวานหวาน บักพริกน้าส่งมาให้กินจ้ะ บักพริก 10 กิโล น้าเขยว่าให้กินจัก 5 ปีว่าซั่น เอว่าปีเดียว ปีเดียวพอดีเนาะพี่น้องเนาะ พัสดุจ้ะ สองกล่อง มาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าได้หยังแหน่ สองกล่องจ้ะ กล่องละ 5 โลจ้ะ กล่องละ 5 กิโล ก็เป็นอันน้าส่งของหวานมาให้จ้ะ ของหวาน อ้า <laughs> ถืกใจอีกแล้ว แนวมักนี่ แนวห่อข้าว แนวห่อข้าวเอ สลามี่น้อย มักคัก ลุงบ่ค่อยกินนำหรอก มีแต่เอกิน <laughs> แนวห่อข้าวพุ้นน่ะ น้าเพิ่นอันปลูกบักพริกให้เอกิน สปอนเซอร์บักพริกข่อย กราบขอบพระคุณนะคะ พุ้นน่ะ ยาย งามคักงามแน่ งามกว่าป้าเอกับบักพริกนี่ละเด้อ บักพริกเยอรมันจ้ะ ส่งแต่ของหวานมาให้กันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กล่องล่าสุดเพิ่นส่งมาเด้ เพิ่นส่งมา อันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่ง บ่ทันได้มีเวลาเก็บเข้า อุ้ยตาย บ่ทันได้มีเวลาเก็บเข้าอันตู้ สิเก็บเข้าตู้ฟรีซเนาะจ้ะ นี่ งามงามบักพริกเพิ่นน่ะ บักพริกสวนเพิ่นเองพี่น้อง หวานหวานแซ่บแซ่บจ้า อันนี้ก็ 5 คือกัน ลังละ 5 โล ลังละ 5 โลพี่น้อง บักพริกเยอรมันแซ่บหวานพี่น้องจ๋า แซ่บหวาน หวานแซ่บกรอบอร่อย <laughs> เชื่อข่อยบ่ น้าลาวฝากมาให้กินซุปีแหละพี่น้อง เพิ่นบ่กินบักพริก แต่ว่าปลูกบักพริกดก นี่ ลังนี่มาฮอดมื้อวาน มื้อก่อนเนาะ เอเอาไว้ห้องใต้ดิน เพราะว่าเอรอเพิ่นได้คุยกับน้า น้าลาวว่าส่งไปอีกลังหนึ่ง 5 โลคือกัน ก็เลยรอเปิดรอกล่องพร้อมกันเนาะจ้ะ บักพริกหวานเยอรมันจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณน้าแล้วจ้ะ เพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวจะลงไปไว้ห้องใต้ดินก่อน มื้ออื่นก็สิเริ่มทยอยเก็บ เอา เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อนเนาะว่าหลายปานใดเนาะ มันเป็นสองแพ็คเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าหลายปานใดเนาะจ้ะ เอาลงคือให้เบิ่งเพีย เพิ่นว่าเอสิกินบ่หมด หมดอยู่เด้ บ่กินหลายดอก ปีละ 10 กว่าโลอยู่ กินบักพริก ข้อยเป็นคนกินบักพริกเปลือง นี่เห็นบ่ <coughs> น้าเขยว่าจั่งใดมันจั่งสิกินหมดว่าซั่น อันนี้กล่องเดียวจ้ะ เดี๋ยวกล่องที่สองมาอีก ขอบคุณสปอนเซอร์ ค่าปุ๋ยก็บ่ได้ให้เพิ่นเด้ บ่เคยได้ให้เพิ่นจักเทื่อ แถมค่าส่งมาอีกเด้ เนี่ย หมดบ่ หมดแล้ว พี้แล้วพี่น้อง บักพริกน้าส่งมาให้ ส่งมาจากเยอรมัน พอดี ส่ำเอกิน ส่ำนี่ก็สิอยู่ได้อยู่ดอกหว่างปีหนึ่ง <laughs> น้าเขยว่า 5 ปีพุ้นล่ะ บ่ฮอดดอกจ้า ตำบักหุ่งเทื่อละห้าหน่วยหกหน่วยอยู่ ถ้าหน่วยใหญ่แบบนี้เนาะ หน่วยงามเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่บักพริกเพิ่นแหม หน่วยงามงาม หน่วยงามค่ะ แถมอันแนวห่อข้าวให้เอพร้อม บักพริก บักพริกเยอรมันพี่น้องจ๋า แซ่บทั้งแซ่บทั้งหวาน ขอบคุณคุณน้าเนาะจ้ะ กำลังสิส่ง ว่าสิส่งปลาหมึกไปให้เพิ่นอยู่ดอก หรือลัง เอาลังเก่าลาวนี่ล่ะส่งไปให้ลาว สิส่งปลาหมึกแห้งไปให้เพิ่นกินอยู่ เพีย งามบ่พี่น้อง บักพริกข่อย โอ้ย เห็ดข่อยอยู่ไสมาป่นเด้อบัดนี้ ป่นเห็ด มื้ออื่นสิได้เอาเห็ดออกมาตำแจ่ว เพิ่นตัดขวนให้อย่างดี เพื่อ มีถุงหนึ่งที่บ่ได้ตัดขวน เดี๋ยวสิเด็ดเอา บ่เป็นหยัง ได้คือเก่าพี่น้อง งามคักบักพริก โอ้ย สะออนบักพริกเยอรมันพี่น้องจ๋า ของเจ้าของบ่ได้ปลูก บ่มีต้นเดียวก็บ่มีปีนี้ บ่มีบักพริกพอต้นจ้ะ บ่ได้ปลูก เพราะว่ามีสปอนเซอร์ มีคนปลูกให้กิน ก็เลยบ่ได้ปลูกกินเองจ้ะพี่น้องจ๋า งามบ่บักพริกเอ บักพริกสวนน่ะ โอ้ย อันนี้ก็สิเสร็จโจรแล้วจ้ะ เสร็จโจรเนี่ย เออ <coughs> หน่วยงามค่ะพี่น้อง หน่วยกำลังพอดี แดงๆ ส้มๆ ส่ำนี้แหละเอมัก นี่จั่งซี้เอมัก เขียวเอก็กิน เพราะว่าเอมักตำแจ่วพริกดิบ เขียวๆ น่ะ แฮงก็แซ่บ บักพริกเขียวเอมัก เอว่ามันหอม ยามตำแจ่ว นี่ล่ะจ้า บักพริก น้าส่งมาให้กิน เป็นได ถืกใจบ่ ถืกใจบ่ สองกล่องนี่ เต็มลังพอดี เต็มกล่องสองกล่องพอดีจ้ะ 10 โลพอดี 10 โลบักพริก เดี๋ยวหาหม่องยัดก่อนเด้อพี่น้อง บัดตาที่นี่คิดหาหม่องสิยัดก่อน สิไปลักยัดหม่องตู้ลุงคือบ่จัก บักพริกงามๆ พี่น้องจ๋า สะออนซอยแน่พุ้นน่ะ บักพริกฟรี น้าส่งให้กิน บ่ได้ขายเด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องถามซื้อเด้อผู้ใดก็ได้ บักพริกของเอเอง เอามาไว้ถ้ากิน น้าส่งมาให้กินเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้าเอไปนำแหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า